ผู้ชายเกาหลีบอกว่าจ่ายค่าปรับให้เราแล้ว แต่เราไม่เชื่อ เราสามารถตรวจสอบได้ไหมคะ ตอบหนูหน่อยค่ะอ่าโอเคนะคะมาดามมาตอบให้แล้วนะคะมาดามจะบอกแบบนี้นะว่าการจ่ายค่าปรับที่ตมนะคะ มันจะมีหลักฐานค่ะ ถ้าเกิดว่าเรากล้าที่จะขอดูนะคะ ก็จะมีพวกใบเสร็จนะคะ ในการจ่ายค่าปรับนะคะ หรือหลักฐานการโอนเงินนะคะ หลักฐานการนำเงินไปจ่ายที่ธนาคารเนี่ย มันก็จะมีพวกสลิปบิลใบเสร็จให้เนาะ แต่สมมตินะคะในกรณีที่หลักฐานเขาก็ไม่ให้นะคะ หรือว่าเขาจะบ่ายเบี่ยงว่าจ่ายแล้วทำหายใดๆก็ตาม แล้วเราอยากจะตรวจสอบเนี่ยวิธีการเดียวที่เราจะทำได้นะคะ ก็คือเราต้องไปเช็คแบ็คลิสต์ที่สถานทูตเกาหลีที่กรุงเทพค่ะ ซึ่งตอนนี้ท่านเปิดให้เช็คนะคะ แต่ว่ามันต้องจองคิวก่อนไปนะคะ คิวนี่แหละค่ะที่จะจองยากเนาะ ใครจองเองไม่เป็นมาดามรับจองคิวนะคะ ทีนี้แล้วถ้าเราไปเช็คนะคะสำหรับคนที่จ่ายค่าปรับเนี่ยส่วนใหญ่นะคะแบ็คลิสต์เนี่ยมันจะติดสูงสุดไม่เกินหนึ่งปี หรือ หก เดือนนะคะ หรือบางคนไม่ติดแบ็คลิสต์เลย สถานทูตก็จะแจ้งค่ะว่าคุณไม่ติดแบ็คลิสต์นะอ่าถ้าแบบนั้นแสดงว่าเขาจ่ายให้เราจริงค่ะ แต่ถ้าเราไปเช็คแบ็คลิสต์แล้วนะคะผลปรากฏว่าติดแบ็คลิสต์นะคะ ติดแบ็คลิสต์ถาวรติดแบ็คลิสต์ตลอดชีวิตแบบนี้แสดงว่าเขาไม่จ่ายค่าปรับนะคะ ก็คือตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศไทยสิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือต้องไปเช็คแบ็คลิสต์เพื่อตรวจสอบค่ะว่าถ้าจ่ายจริงนะคะ จะไม่ใช่แบ็คลิสต์ถาวรค่ะ อันนี้คือคำตอบนะคะ ส่วนใครที่อยากเช็คแบ็คลิสต์อยากจองคิวนะคะ อันนี้มาดามรับจองคิวเช็คแบ็คลิสต์ใครสนใจก็ทักมาที่ contact ของมาดามได้เลยค่ะ